ลุกยืนขึ้น
ครับ ตะการตาขนาดไหนครับ
สัญญาณไฟได้ขึ้นแล้วครับ
เราต้องไม่ทิ้งกันนะครับ
ครับเริ่มแล้วครับ
พร้อมนะครับ
สามสอง
จุดแล้วครับ
หนึ่ง ศูนย์
จุดแล้วนะครับ
ครับพี่น้องครับ
บั้งไฟตะไลยี่สิบล้าน
อนุญาตให้ท่านหมุนได้
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
จะขึ้นหน้าบัดนี้
จวดแล้วครับทะยานขึ้นท้องฟ้าครับ สวยขนาดไหนเรามาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง
หมุน หมุน
วิ่งเลยนะครับเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
บั้งแรกของโลก
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าบังเกอร์
นะครับบั้งแรกของโลกแล้วบั้งแรกของประเทศไทยเลยนะครับผม
เราจะไม่ประมาทนะครับ
อ่า
หมุนแล้วนะครับจุดติดแล้ว
อ่าครับเข้าบังเกอร์
ขณะนี้ นะครับทำการจุดแล้วควันขโมง
ครับ ตอนนี้บั้งไฟกำลังทะยานหมุนแล้วครับ
ช่างมงไปครับเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
หมุนแล้วครับ
หมุนแล้วนะครับ
อ่าเข้าบังเกอร์ด้วยนะครับ
วิ่งเข้าบังเกอร์เลยครับอย่าประมาทนะครับอย่าประมาท
หมุนแล้วนะครับ
อ่าขึ้นแล้วครับ ระวังระวังระวัง
โอ้พี่น้องครับโอ้สุดยอดเลยครับ
แตกหลายครั้งนะครับ
ครับ ช็อตนี้ครับช็อตสุดท้ายครับ ช็อตสุดท้ายพี่น้องครับโอ้ยครับ กำลังสวยเลยครับพี่น้องครับโอ้ยมามาแตกก็สวยโอ้ยครับบั้งสุดท้ายครับวันนี้โอ้พี่น้องครับโอ้
ก็ระมัดระวังเอาเอง
โอ้บ่ไหวครับบ่ไหว
โอ้ยวันนี้ครับ
ไปเบิ่งบั้งไฟสิบล้านก็แตก
ช็อต ช็อตช็อตสุดท้ายครับช็อตสุดท้ายของมันนี่เลยครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ
บ่แมนบ่แมนข่อย
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ย